ครับพี่น้องผม หัวสิงไค บักกอก กระเทียม ใบขี้ตูด และกะข่า เฮาสิเสริมด้วยข่าป่น เดี๋ยวบ่าวมีพาเฮ็ดสูตรแซ่บๆ กับต้มเปรตปลาไหลพี่น้องผม ได้มาแล้วเฮ็ดกินปลาไหลยักษ์อะ บ่ต่ำกว่า 8 ขีด เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ากุ๊กรับเชิญของเฮาเป็นไผพี่น้อง เฮาสิใส่ตัวนี้เพื่อความเผ็ดร้อน พี่น้องลองไปหามาใส่เบิ่งเด้อ ใส่หัวข่าบ่พอ เฮายังสิใส่ข่าป่นอีก ดับคาวของปลาไหล เบิ่งเอาพี่น้องผม เอากุ๊กรับเชิญของเฮา กับทีมงานนั่นล่ะ แต่ถือว่าเป็นกุ๊กรับเชิญบ่าวโพไซเนาะ ตัวนี้ได้บ่ 8 ขีด เอาถามดีๆ
น่าจะได้
มันตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่กว่าขวดเอ็มร้อยก็แล้วกัน พู้น สดๆ อ่ะ แล้วคำว่าต้มเปรตใส่เป็นตัวเด้พี่น้อง ฟุกข้าสิได้บินมาคือนกเจ้าพี่น้องเอ้ย พู้นนะ ให้เบิ่งไกลๆ บ่ให้เบิ่งไกล สุดจัดประหลัดบอกคักว่า เบิ่ง
เดือดแล้วไปเลย เดือดแล้วไป
ตายชัวร์บ่ล่ะ ต้มปลาไหลใส่บักกอก เอาลงไป <laughs> บ่เห็นตอนลงปานใดดอก ถ่ายแต่ทางหลัง บ่ดีแน่นว่า เรียบร้อย อย่าฟ้าว
อุบิเหตุ
บ่ดิ้น คันร้อนแล้ว ดิสมอเร ต้มเปรตปลาไหลพี่น้องผม ถ้าเบิ่งโลด ตัวเดียวเครื่องหม้อ ว้าว ไว้ หาเนี่ยมาปิดเลย พวกใส่ฝาใดวะ อ๋อ นี่ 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 มีบักใหญ่เหรอพี่น้องผม ปิดซะเลย ว้าว จักครู่เดี๋ยวเฮาเปิดมาเบิ่งพี่น้อง ของมักเลยบ่มีหยังก็ คันพี่น้องเอฟซีจำได้ของมักบ่าวโพไซ หนึ่งปลาไหลสองหนูบ่ คือหนึ่งหนูสองปลาไหล
สองอย่างนี่แหละ
สองอย่างมักที่สุดแล้ว อย่างอื่นก็กินได้
อย่างอื่นก็กบ
กบ ปลาไหล หนู กบ โอ้ มีแต่อาหารป่าเนาะ เดี๋ยวเฮาจัดเครื่องเทศเด็ดๆ พี่น้อง ใส่บักกอก บ่เอาบักสัง บ่เอาใบม่วงแล้ว
กับกอก
ครับ
ตามฤดูกาล
เพราะตอนไอ้สักได้กลางคืน บ่เชื่อว่ามันสิตัวใหญ่ปานนี้เด้ บ่ใส่อีหลี เฮาเบิ่งกลางคืนเนาะ เบิ่งกลางคืนบาดนี้ออกมาใส่ถุง เอ๊ะ ว่าซั่น มาสงสัย พอมาล้างใส่คุ มีความรู้สึกได้บ่ เออ มันตัวใหญ่ ก็บ่คิดว่าสิได้ซ้ำเด้ เป็นฟุกๆ เหลียวเห็นแต่หางมันนะ เหลียวเห็นแต่หางตามในคลิปนั่นแหละ ในคลิปก่อนหน้านี้ที่บ่าวมีลง เข้าไปเบิ่งเลย คลิปนี้สิลงตอนแลงมื้อนี้วันที่เท่าใดโพไซ 5 6 7 วันที่เท่าใดคุณยาย มื้อนี้วันที่เท่าใด จักแล้ว โอเค เพราะว่าเฮาคนไทยเฮาบ่ค่อยจำวันที่กันดอกพี่น้องผม อ่ะ บ่เป็นหยัง กะมื้อนี้ตรงกับวันศุกร์ แต่ว่าบ่าวมีบ่ฮู้ว่าวันที่เท่าใด บอกเด้อ เดือนธันวา <laughs> ต้นเดือนนี่ละ เอา เปิด นี่
เดือดบวก
มันต้องจังซี่ ใส่บักกอกน้ำขุ่นๆ จักหน่อย สนใจน้ำปรุงรสพิเศษของบ่าวมีบ่ ซ้ำซอส XO พุ้นเด้ น้ำซอส XO ดินี่ สนใจบ่ คันบ่สนใจก็บ่ต้องใส่ คันบ่มั่นใจว่ามันสิบ่เป็นตาแซ่บบ่ต้องใส่
ใส่เบิด
บ่บอกเคล็ดลับ คันใส่ก็คือต้องใส่เบิดนะ ให้มันเดือดๆ คักๆ ซะก่อน แล้วก็ใส่ลงไป ดมเบิ่งก็ได้ อยากดมก็
ใส่
นะ ให้ดมเบิ่ง คิดว่าน้ำอีหยัง
เดี๋ยวก็ฮู้
เดี๋ยวก็ฮู้ บ่าวมีเจนี่กำลังคิดค้น หลังจากคิดค้นน้ำลาบมาแล้ว ตอนนี้กำลังคิดค้นน้ำต้ม น้ำใส่ต้มใส่อ่อม เด็ดแน่นอน หรือจะใส่ขั่วก็เอาตัวนี้เป็นน้ำซุปบาดนี่ รับรองบ่น้อยหน้าผู้ใดในโลกแน่นอนพี่น้องผม อันนี้เปิดโตครั้งแรกให้โพไซได้ฮู้ซื่อ ให้โพไซได้ลอง แล้วโพไซบอกว่าแซ่บบ่แซ่บจั่งบอกบ่าวมีเด้อ ส่วนประกอบของมันอีหยังนั่นบ่าวมีบ่บอกผู้ใดเด็ดขาด น้ำลาบก็บ่ทันบอก สนใจทักมาได้เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวก็ได้เอา
โอ้ เปิดให้มันพางๆ จังหน่อยนะ เออ รับไว้ลักษณะนะ
เดี๋ยวหน่อยก็ลงหม้อคือเก่านั่นแหละ แซ่บคือเก่า
ว้าว มันก็ต้มเปียดอีหลีเลยเลยพี่น้อง นี่มันหม้อนรกชัดๆ เบิ่งความฟดพี่น้องผม ห้อมแตกห้อมได้นะพี่น้องเนาะ น้ำง่วนลงจักหน่อย เบิ่งความปูมออกมานั่น ล้นหม้อออกมาแล้วทีหนึ่งแล้ว สุดจัด ต้มบักกอกมันคือใสหวานสิคุณบ่แม่น สุดยอดพี่น้อง
ใส่
จวก นะ ให้โพไซซิมน้ำ ปรุงอ่อม ปรุงขั่ว ปรุงต้มยำ ของบ่าวมี มันสิเป็นแนวใด เป็นจั่งใดครับ คิดว่ามันเฮ็ดมาจากหยังแหน่
น้ำขี้เพี้ย
หืม
ขี้เพี้ยมาปรุง
ใส่ บ่
ใส่ซ้ำ
เออ ใส่ซ้ำนี่ดีกว่า เออ ซ้ำเดียวไปเลย นี่ สิใส่บ่ คันบ่ใส่บ่เป็นหยัง ย้านมันผิดกลิ่นบ่ต้องใส่ ว่าจะใส่ห้าหน้า แล้วแต่ตัดสินใจครับผม
ปรุงแล้ววะ ซ้ำนี่ เพราะว่านี่มันบ่ทันนั่น
ใส่บักกอกลงไปอีกว่าซั่นพี่น้อง อยากได้ความส้มความบักกอกหลายๆ โพไซว่าใส่ลงไปสี่หน่วยแล้ว บ่พอจัดลงไปอีก ต้มปลาไหลใส่บักกอก เบิ่งพี่น้อง มา มาพี่น้องผม แวบ โอ้ย หาหม่องเปียบ่ได้เกินน้ำบกพี่น้อง เอาซ้ำนี่เติมอยู่บ่น้ำ เฮ้ย ซ้ำนี่พอดี พอดีเนาะ พอดี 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 ถือว่าพอดีนะ ปรุงซะ
พอดีละ
ปรุงซะ โอ้ย จากน้ำพี่ได้บ่าวมีใส่
ปรุงซะ ไม่ปรุงจะเสีย
พอ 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 เอาละ สิบ่เข้มบ่ครูบา บ่สิมาเสียนเติมน้ำอีกเด้
อิหยังนี่
เบิ่งเด้อ มันชูรสหรือน้ำตาล
น้ำตาล โอ้ย เกือบนั่น
บ่เป็นซากดอก โอ้ มันบ่ขุ่นโพดบ่ แล้วนี่ละ มันจังสุดจิต สุดจัดประหลัดบ่ เอาเทลงมาเลยครับ เทลง บ่ต้องใส่ดอกบ่วงเบิ่งนั่น ของมันนี้มันอนุโลมกันได้
ใส่ได้แซ่บหลาย
ครับผม มา
อ๋อ
โอ้ เปียครับ เปียเนี่ย ว้าว เอาใส่วิธีไอ้นี่เด้อ ตักน้ำราดดีๆ เด้อนั่น ชูรสเต็มหัวปลาอยู่นะ
โอ้ย
เออ เอาหาสูตรมันลงไป
นี่ก็รู้
ซิมเบิ่งเด้อ คันพอเติมน้ำเติมเด้อ เพราะว่าใส่อ้ายย่านมันเค็ม
เค็มอยู่วะ
จังหวะนะ คันบ่เค็มเฮาก็เอาเลย เกินว่าขุ่น คันแซ่บก็คือเอา คันเป็นไตนี่ก็คือเติมน้ำ
พอดี พอดี
อ่ะ พอดีเห็นบ่ เอาผักมาใส่ อุ้ย ผักใส่สิบ่ขุ่นโพดบ่วะ มา ถิ่มลงไป
แล้วสิเอาน้ำจักหน่อย
เออ ใส่อีกจักหน่อยซะ ใส่ผักมันจังสิบ่เป็นเอเลี่ย มันสิเป็นป่นดีกันแนว น้ำเครื่องหม้อลืมเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าถามว่าเปียบ่ สุดยอดแล้ว เติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง เออ พอได้ใส่ผัก เดียดก็เอาน่ะนะ เพราะว่า แต่ว่าก่อนอื่นขอ แม่นๆๆๆ ถูกต้องแล้วล่ะ เฮ็ดถูกแล้ว บ่มีน้ำสดก็เครียดกันตายทั้งทั่วพี่น้อง อู้ แต่ว่าทางเปียนี่เปียครับพี่น้อง ต้มปลาไหลใส่บักกอก
ย้อนว่าคุยกันโดนพี่น้องเอ้ย คุยเพลิน มันก็เลยเป็นจังซี่ อ่ะ แป๊บนึง แม่น
อ่ะ โอเคพี่น้องผม มา เฮ้ย ขอซิมก่อน บ่มักเป่า อย่าฟ้าว ผักเบิ่งก่อน คันบ่พอดีเฮาสิใส่เครื่องซะก่อน เอาผักลง แซ่บพี่น้องผม
แซ่บบ่
โอ้ บักกอกมันส้มดีๆ เนาะ ส้มดี ส้มดี
ส้มธรรมชาติ มันคือบักขามเลย บักขามเนี่ย ปี๊ด ใส่กระเป๋านกหวีด
อุ้ย หอมคักบาดพี่น้อง เอา
อุ๊อุ๊ จักหน่อย
พอดีล่ะ
นั่นล่ะ หมายถึงว่าคันแม่น คันเจ้าบ่ใส่เกลือเนี่ย ข้อยใส่หลายกว่านั้นดิ น้ำปลา
อ่ะ ปิดเลยครับผม ว้าว มา หากระดาษหาผ้ามาจับครับผม เอา เทลงไป ว้าว
อะไร
ว้าว พวกท่านเอาไปเลย สิเอาเป็นผู้เอาถ้วยไป
ครับผม
เออ ว้า แม่นครับ เบิ่งเอาพี่น้องผม เฮาก็ต้องกินน้ำเปล่าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ กินน้ำเปล่าจักหน่อย แก้คาวพี่น้องผม แล้วก็แจ่วบักกอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแจ่วบักกอกข้นๆ เบ้อ เอาบ่ให้ยังจักหยดเลย เอาลองเบิ่งครับ เอาให้บ่าวโพไซเป็นผู้เปิดมีดให้เลยเด้นี่ บ่าวโพไซเป็นผู้เปิดมีดให้เลยเด้นี่
เปิดมีดเนี่ยให้ก็สารไทยฟงมันมา
โอ้ย
เอา
มันผุคักแถว อ่ะ
ยิ่งกว่าสารไทยฟง
เอาไป
พอดี พอดี
พอดี เอาของเขาครับ เอาเลย เบิ่ง ขอเบิ่งหัวนี่พี่น้อง
เอาเลย
เบิ่ง
จัดเลย ดูดเลย
ให้โพไซ ให้โพไซ บ่ เกรงใจ เกรงใจ คำว่าดูดก็ดูดให้พี่น้องเบิ่งได้ไหมล่ะ <laughs> บ่าวมีกินมันต้องกินลักษณะนี้กับข้าว
มา
แม่นครับ เบิ่ง
บ้านกิน
มีอาอีก แจ่วบักกอกพี่น้องผม แจ่วบักกอกข้นๆ สดต้มปลาไหลบาดนี้
เอาใส่ลงไป สมอยากแน่
ก็อยากฟุกได้
แม่น
ให้เบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นอิหยัง ตับมันหรือเลือดมัน
เลือด เลือด
เลือดมัน เลือดมันบ่
แม่น นี่ตับมันนี่
ใช่ครับ
นี่
นี่
นี่ตับมัน ฮะ
เอา ขอ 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 จะว่ากันเด้อ
เอาเลย
ที่ได้โพใส่ เอาไปเลยครับ ให้เลยอันนี้
ฮะ
ฮู้ว่ามัก
เอามาหยัง
อิหยังก่อน นี่ไหม อิหยังมันก่อน เขา
อิหยัง
เขาเอิ้นอิหยังมัน
ไส้มัน
เออ โอ้ แจ่วก็แซ่บ
ขี้เดือนเป็นตัวสิ <laughs> สิมาหลอกให้กินมาเสียใจ
ว่าเฮาหล่ออยู่นี่ก็อยู่
กินให้เบิ่งแหน่ เห็นว่าก็ได้ อ้าว เออ
เดี๋ยว บ่กล้ากินอีกบ่
นะ กินโลด
เห็นบ่ได้ เห็นตัวก้อนก็เป็นยัง
ก็ยังว่าให้ ก็ยังว่า
เห็นบ่ได้เป็นยังขี้กระเดียนเต็มท้อง กินให้เบิ่ง
ก็ยังว่าให้ยังว่า
มันอยากมีกินอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นไง
ก็แซ่บ กินได้
อย่างนี้นะนะ
บ่ได้
บ่ เพื่อความบันเทิงซื่อดอก บ่ได้ว่า
แจ่วบักกอกแซ่บดี ลองมา
แซ่บบ่
ยกหัวไปจุบๆ เอาเข้าไป โอ้ ใส่กินไปแล้วแซ่บพี่น้อง หนึ่งหนูสองปลาไหล เนี่ยเพิ่นมักเพิ่นว่า ดูดหัวจูบจูบ อันมันมีสัตว์ชนิดหนึ่งสี่ขานั่นก็เป็นทรงนี้ที่เบิ่งแล้ว
ว่า
ว้าว
ตัวเจ้า
พอเฮาต้มแล้วมันงวดมันดีเนาะ มันแบบว่า น้ำซุปมันก็แซ่บแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันกลมกล่อมแหมครับ แล้วก็เปื่อยเนาะ เออ ได้ฟีล พอใส่บ่ถือบ่ถือ ตอนบักกอก เอา ไปสิว่าตอนท้องบ่ให้ เอาให้เลย
ขอบคุณครับ
ไผก็กินดีตอนหม่องนี่แม่นบ่
แม่น
แนมบ่วงกันบ่เป็นซาดดิพี่น้อง <laughs> ไปปฏิว่ามีแนวแซ่บๆบ่เอิ้นหมู่ มาโพใส่ได้ผู้เดียว โกมิด
ไปหา
ไปหวกหวกอยู่ทางอื่น พอใหญ่สอควักมือบายบายบ่เอา ขนาดบอกว่ามากินหยัง ออบุญก็บ่เอา
ออบุญนี่แฮง
น้องตุ้ยเข้ามาสองเทื่อก็บ่อยู่กิน ก็งงคือกัน โอเคแล้วแม่นบ่ครับ
ได้แล้ว
ภูมิใจแจ่วบักกอกอีหลีเด้อ ของคือเฮ็ดดีแท้วะ
แม่นบ่
ครับ
ของเขาดีจริงๆ เฮ็ดเองเด้อครับ บ่แม่นว่าจะไป
น้ำซุปแบบพี่น้องเบิ่ง น้ำต้มเอี้ยน ต้มปลาไหล ต้มเป็ดนะ แบบข้นคลักอะ สุดๆ อะ
บ่
แม่น
สุดยอด
โอ้ สุดยอด ทีหลังเดี๋ยวต้มใส่บักตังเนาะ เอาหางสุดบาด เพราะถ้าหางซ้ำนี่ดิเนี่ย
โอ้
คือแทงเพี้ยลงไปเลยนั่นนะ ว่ามันสิถืกหม่องใด โชคดี คันมันโชคบ่ดีบ่ได้กินเด้นี่ แม่นบ่ จักเฮาสิไปถืกหม่องใด เฮาบ่ถืกก็เป็น
แม่น
โคตรแซ่บ
นี่ว่าข่อยว่ามันตายแต่มื้อเช้านี่ บาดมาเบิ่งแล้ว เอ้า ยังดิ้นนาวๆ อยู่ โอ้ย
มันทน เราบ่ได้ถืกหม่องคอหม่องใดมันจะ
แม่น แบบว่า
ช่วงกลางลำโตลงมาหาทางลง
มันบ่ถืกกันที่ว่า
ครับ
มันนั่น
จุดสำคัญมันเนาะ
สำคัญเนาะ จุดสำคัญ
แม่น
แต่จุดสำคัญนี่ ห่วย ตายแต่มื้อเช้านี่แหละ
ก็สิเสียดายอีก ก็สิกลายเป็นผัดเผ็ด ตัวคำว่าต้มเปรตปลาไหลต้องสดเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่บ่าวโพไซ คำว่าต้มเปรตนี่ต้องสดแม่นบ่
แม่นครับ
ปลาไหล คันบ่สดแล้วเพิ่นบ่เอิ้นว่าต้มเปรตพี่น้อง
แม่น เดี๋ยวดิ ไล่ออกครับ
ไล่ออก
ไล่ออกครับ
เฮ้ย ต้มงูดังแหมึงเด้เนาะ โพไซเนาะ
ว้าย ก็สุดยอดเลยเนาะ เอานี่ ยกให้เอา ทั้งตับทั้งไส้
เอาโลด ให้บ่มีหยัง
ยกให้ผู้มักตับมักไส้ว่า
กินได้
แต่อันนี้
อันมองแซ่บนั่นขอ
ขอ
ปลามะม่วงแม่ว่าเฮามักใส่ปลาไหล บางเทื่อมีขี้ไก่เดียน มีอันนั้นนี่ มันก็เน่าอยู่นี่ครับ
ก็บ่จักมันเนาะ ก็ผู้มักเนาะ บ่แม่นบ่ มักใส่เนาะ
จัดไปพี่น้องผม ว้า โคตรสุด ดึกกับหน้าที่อ้วนคือบักสองสาว มันสิเอาถามว่ามันเข้ากันบ่โพไซ ดึกกับบักสองสาวยังสิมีกับข้าวอาหารป่าแนวเฮากินแซ่บๆ มันสุดยอดบ่ชีวิต
สุดยอดเลย
บ่ต้อง
หาไสได้เนาะ
เอามาแลกกับอีหยังก็บ่ยอมแม่นบ่
บ่ อ้าว ประเภทว่าอันต้มเป็ดปลาไหลเนี่ย เอาเนื้องัวมา มาเปลี่ยนก็บ่ยอมเรียน
เอามันยามมื้อเช้าคือถามหาดี ซอยบ่ มีรายการจุลาบบ่ พันว่าเนี่ย
อ้าว เนี่ยมื้อเช้า
บ่ ยามมื้อเช้าคันบ่มี คันมีปลาไหลก็คือบ่เอาแล้วสิ้น
บ่สนใจละ
โอเค โอเค ใส่ มีหยังอยู่ทางในใส่ก็ซ่างกินคือเก่า
ว่ามันมีเบ็ดอยู่บ่
ตักเอง ตักเองกับมือมายำเบ็ดก็บ่เป็นซ่าหรอก
เอ้า บ่แน่ดิ ตั้งแต่เอา ตอนนั้นผัดอยู่หน้าลุงเนาะ ห้าตัว รุ่นนั้น รุ่นนั้นจังซี่ล่ะ บัดนี้ เขาเจ้าว่าคั่วมันดีเด้อว่าซั่น เดี๋ยวอันหาเทื่อมีเบ็ดว่าซั่น บัดนี้ตอนคั่วนี่บ่เห็น บัดนี้ตอนนั้น ตอนคั่วแล้ว ผัดแล้ว ตอนผัดแล้วนั่นบาดไปกินกับข้าว ห่วย ไม่เอามาคานี่ครับ
โอ้
แบบว่ามันอันหักเบ็ดนะ
โอ้ เบ็ดหักไปนำตัวเลย
แม่น อยู่นำไส้นำอันหัวนำอันนี่นะ พ้อแล้ว เนี่ยว่าบอกไว้
โอเคครับ เอาแล้วเนาะพ่อไซ ต้มแซ่บๆ แนวนี้ พ้อกันคลิปหน้า มีโอกาสดีๆ แนวนี้ เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปผัดเผ็ดเด้อบาดเด้อ ต้มเปรตปลาไหลดิ เอฟซีจริงๆ ขอมาหลายดิ แบบปลาไหลยักษ์แนวนี้
บ่
แต่ว่าเฮาบ่มีโอกาสได้ปลาไหลมาแบบนี้ สดๆ แบบนี้ ก็เลยว่าขออนุญาตบาดคำ พี่น้องผม คำสุดท้ายบ่าวโพไซจัดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ